สวัสดีครับวันนี้เราก็มาล้างระบบประปาอีกหนึ่งที่นะครับนี่ก็คลอรีนสารส้มระบบอะไรทั้งหลายแหละนะครับ ก็จะมาเนี่ยทำให้น้ำสะอาดแล้วก็ไหลเวียนตกตะกอน ซึ่งเพิ่งล้างเสร็จ ตามช่องชะลอการเรียกว่าตกตะกอน สารส้มปูนขาวคลอรีนก็จะมาตามนี้ ซึ่งระบบประปาส่วนมากน่าจะไม่มีต้นไม้รอบๆอยู่นะครับ เพราะว่าเศษใบไม้มันก็จะทำมาให้อุดตันระบบกรอง แล้วก็ เชื้อราเชื้อโรคหรือว่านกมาอยู่สารพัดอย่าง เมื่อน้ำเต็มตรงนี้เนี่ย จากเรียกว่ามาจากตรงนี้นะครับ ด้านนี้มาก็จะมานี่เลย ตกนู่น ตกตะกอนในนี้ ตะกอนหนักๆก็จะ แล้วก็น้ำก็จะขึ้นมานี่ ตกลงตรงนี้ ผ่านระบบกรองทรายในนี้ จะไปลงถังน้ำใส ซึ่งน้ำที่ท่านเห็นอยู่จากทีมงานเราอยู่นะครับ มันคือเป็นถังเก็บน้ำใส และเราก็ดูดน้ำใส เพื่อจะดูดขึ้นไปใช้นู่นด้านบนประปาด้านบนนู่น ซึ่ง ปกติมันจะต้องใสแต่ข้างล่างเนี่ยอาจจะเกิดปิดวาล์วปิดเปิดอะไร ผิดปกติทำให้น้ำ ตัวเนี้ย เป็นสี ชานม หรือว่าอย่างที่เห็นเนี่ยครับ สีขี้โคลน เป็นน้ำสะอาดสู่บ้านเรือนท่านนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราแต่วันนี้เดี๋ยวสะอาดแน่เพราะเราดูดทิ้งระบบทิ้งไปละ ประมาณนี้ครับ ระบบการ เนื่นน้ำและตัวนี้ระบบดูดตรงนี้ เราก็จะทำขึ้นมาใหม่ ตรงนี้มันจะดูดตะกอนข้างล่าง ดูดน้ำลึก มาเมื่อดูดน้ำลึกมันก็จะดูด สิ่งหนักๆเช่นโคลนตมอะไรพวกนี้ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเราก็จะทำแก้ไขปรับปรุงตรงนี้ให้เป็นระบบลอยๆสักนิดหนึ่งเป็นท่ออ่อน ซึ่ง รอบๆแบบนี้ลักษณะเนี้ยต้นไม้เนี่ยเราก็ฟันไปเยอะละ ปรับปรุงแนวรั้วแล้วก็ปรับปรุงระบบเดิมเป็นระบบ single phase ก็เป็น three phase ประมาณนี้ครับ